สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง วันนี้จะมาดู การ
มาดู
เก็บเกี่ยวเนาะ
ครับแครอทอันนี้อายุ ตั้งแต่วันที่เอาเมล็ดลงฮะ ผมเอาเมล็ดลงแปลงวันที่ 11 มกราฮะ
อันนี้ปลูกเมล็ดในแปลงเลยเนาะ
ก็ เมล็ดในแปลงเลยฮะก็นับวันนี้ก็เป็นอยู่ประมาณ 2 เดือนกับอีกประมาณ 9 วันฮะ อายุของมันทั้งหมดถ้า จะให้สมบูรณ์ก็คือประมาณ3 เดือน
3 เดือน
100 วัน ทีนี้สังเกตดูแล้วว่ามันคงไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วฮะ
เนาะหัวนะ
ก็เลยแล้วทีนี้พอดีวันนี้มีลูกค้าต้องการฮะ ประมาณ 5 กิโล ก็เลยจะถอนออก
มาดูนะว่าที่ปลูกไปแล้วที่นำเสนอไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นเบบี้หรือ
น่าจะเป็น baby ครับ
<laughs>
baby
หรือว่าพันธุ์มันพันธุ์ก็เป็นหัวใหญ่ด้วย
มันผมเอาเมล็ดพันธุ์แบบเป็นซองอะมาทดลองฮะแต่ว่าเดี๋ยวโต๊ะเนี้ยที่จะขึ้นใหม่เราจะเอาเป็นเมล็ดพันธุ์แบบคุณภาพดีฮะ
โอเคเดี๋ยวจะมีคุณภาพดีฝั่งนี้นะครับอันนี้คือทดลองไปแล้ว
ครับ
มาดูหัว
จะเป็นเบบี้ฮะ
อ๋อเป็นเบบี้ครับนี่
ครับ
ไม่ใช่หัวใหญ่นะมันก็จะใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ก็มีใหญ่ฮะ
นี่ครับ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าเราเลี้ยงเผื่อไปอีกอะผมว่าน่าจะใหญ่ได้ฮะ
นี่นะครับแครอท มันพันธุ์ต่างกันระหว่างเบบี้กับหัวใหญ่
ต่างกันครับรูปทรงมันจะต่างกันเบบี้มันก็จะเป็นไซส์เนี้ยตลอดเลยที่ผมเคยทำมา
เล็กๆนี้นะ
ครับ
แต่ถ้าหัวใหญ่มันก็จะโตขึ้น
ครับมันจะเป็นไซส์นี้ครับ
นะครับนี่เป็นแครอท ไร้สารพิษปลูกบนผักโต๊ะนะครับเนี่ย ไอ้รากเขาเนี่ยก็คือเขาก็จะดูดอาหารมาโตเลี้ยงหัวก็ดีใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ส่วนมากของเรามันจะใบงามเนาะ
ครับ <laughs> อาจจะต้องค้นหาข้อมูลเพื่อมาบำรุงเรื่องหัวเรื่องรากอะ
นี่นะครับ ก็ตีประมาณสัก
มันยังไปได้ครับมองดู
เนี่ยหัวมันจะยาวไปถึงขนาดนี้นะ
อาจจะต้องหาข้อมูลเรื่องปุ๋ยที่มาบำรุง
แต่ ปุ๋ยนะครับ
หัวครับ
ก็ทั้งต้นทั้งดอกนี่ก็ นี่มันก็คงหัวโตนะครับดูแล้วถ้าเลี้ยงไปอีกหน่อยอาจจะโตนะฮะเนี่ย แต่ว่าเราอาจจะต้องคิดสูตรปุ๋ยเนาะ
ครับ
ปุ๋ยในการ เลี้ยงดูว่าระยะนี้น่าจะให้เขาลงที่หัว ถ้าหัวกับพวกปุ๋ยอะไรนะ
เดี๋ยวผมข้อมูลทางนี้ยังไม่ค่อยแน่นครับเดี๋ยวหาข้อมูลแล้ว
ทาง แต่ทางใบเนี่ยเรา
ทางใบเราก็
สามารถโอเคแล้ว
ครับ
ดูจากต้น แครอทเราเนี่ยฮะนี่ เราอาจจะได้คิด สูตรปุ๋ยหมักเพื่อจะบำรุงหัวให้พวก เราก็จะตัดต้นเหลือแต่เนี่ยเนาะ
ป้าบอกให้ขายทั้งใบเลยครับ
เหลือแต่ ฮะ
ขายทั้งใบเลยเป็นแบบเบบี้แครอทไป
เฮฟวี่แครอทเฮฟวี่เราเขาขายทั้งใบอ่ะ
ทั้งใบครับ
นี่ครับ
ใบสามารถเอาไปทอดได้ครับ
จริงก็น่าจะกินได้เพราะแม่เขียวงามขนาดนี้นะ นี่นะครับเบบี้ จริงๆแครอทนะเจตนาจะดูหัว เราก็ยังใช้เม็ดพันธุ์ที่แบบ ในราคาถูกยังทดลองแล้ว
<laughs> ผมไม่กล้าทดลองเอาเมล็ดกันราคาแพงมาทดลอง
เดี๋ยวแปลงนี้เราก็จะเอา
แต่ว่า
ที่มี
ใช่เอาเมล็ดพันธุ์
มาตรฐานหน่อยนะ
ใช่ครับ
แปลงนี้ เขาจะเลี้ยงดูแล้วก็คงจะได้คิดสูตรปุ๋ยสำหรับ พืชที่บำรุงหัวเนาะ นะ นี่นะครับแครอท ท่านที่เคยกินแต่หัวนะเนี่ย มาดูต้น เนี่ย จะงามมากแต่ว่าปุ๋ยเราเนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยที่ บำรุงต้นบำรุงใบได้ดีนะครับไนโตรเจน แต่เราทำอินทรีย์นะครับพี่น้อง ถ้าเคมีเขามีขายในตลาดอยู่แล้ว แต่เราต้องการทำอินทรีย์ 100% เนี่ย ต้องคิดค้นหาอินทรีย์วัตถุที่มี ผลกับหัวกับราก พืชนะครับ หมดแปลงเลยหรือเปล่าเนี่ย
ผมจะถอนประมาณครึ่งแปลงก่อนแล้วลองชั่งน้ำหนักดูเพราะ
เครื่องแปลง
ลูกค้าสั่งประมาณ5 กิโล
อันนี้เราขายให้กิโลเท่าไหร่
กิโลละ60 บาทครับ
60 บาทนะครับ มาตรฐานเดียวกับของสหกรณ์เนาะ
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นแบบ มี เกิดการ นี่ถ้าปลูกผักโต๊ะมันก็จะง่ายอย่างนี้นะครับไม่ต้องอะไรมากเลยถอนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อันนี้ที่เรานำเสนอไปก็คือแปลงที่
เอาเคลออกครับ
เคี้ยวออกแล้วนะอันนี้กำลังปรับสภาพดินใหม่เนาะ
ใช่ครับปรับแล้วเดี๋ยวผมจะปรุงโต๊ะนี้น่าจะเอาไข่ข้าวใส่เข้าไปอีกครับแล้วก็จะหมักทิ้งไว้ก่อน แล้วค่อยหยอดเมล็ด มันจะได้อาหารจะได้สมบูรณ์นะ
พวกตระกูลนี้คือจะหยอดเมล็ดนะครับเนี่ย
ครับ
ถือว่าหัวกับจะสมมตินี่มัน2 เดือนเท่าไหร่
2 เดือนไกล9 วันครับ
อ๋อถ้า3 เดือนอาจจะโตกว่านี้นะครับเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะลองมาดูตัวนี้กันแล้วอาจจะต้องหาสูตร การทำปุ๋ยอินทรีย์ที่จะผสมช่วงที่ เขาโตแล้วเนาะ
ครับ
ถ้าเราจะเร่งหัวเราก็จะต้องหาปุ๋ยสูตรให้ดูรากเขายัง อันนี้เป็นหลุม2 ต้นนะครับเนี่ย
ครับ
นี่แสดงว่าเขายังจะต้องหากินได้อีกนะนี่รากเขาเยอะเลย แต่ส่วนมากเขาจะไปขึ้นที่ <laughs> ต้น นี่นะครับ ก็จะเรียนรู้กันไป ถ้า ได้ผลดียังไงก็จะนำไป ถ่ายทอดให้กับพี่น้องที่จะนำไปปลูก นี่นะครับนี่ แปลงแครอทที่เราเคยนำเสนอไปตั้งแต่การ หยอดเมล็ดเนาะ กล้าแล้วก็
แต่ที่คุยปรึกษากับพี่จรัญนะครับจรัญที่จรัญนาไกฮะ
อาจารย์นาไกอยู่ที่
ครับ ญี่ปุ่นนะฮะ
ญี่ปุ่นนะ
พี่จรัญบอกว่าถ้าเราใช้เม็ด ที่มีคุณภาพนะให้หยอดเมล็ดเดียวไปเลยครับ หยอดเมล็ดเดียวต่อหนึ่งหลุมไปเลย
ไม่ต้องเผื่อนะ
ครับแต่ว่าหลักการของการเตรียมแปลงต้องเตรียมแปลงให้ดีครับ ทำอาหารให้เยอะ
ของเราก็ถือว่ามันถึงถือว่าเตรียมแปลงที่ถูกต้องอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่า
แต่ว่าเราอาจจะ
ผมว่ามันอาจจะยังน้อยอยู่
อย่างน้อยอยู่แล้วก็มันไปลงที่ใบกับต้นนะเนาะ
ใช่
อาจจะต้องปรุงช่วงระยะที่ต้นเขาโตแล้ว งาม อย่างที่เราต้องการแล้วก็หา ศึกษาเรื่องปุ๋ยที่จะ บำรุงที่หัวให้เขานะครับนะ เรามาดูแครอทสักหน่อยได้ไหมที่นี่ปลูกใหม่ๆใช่ไหม
อันนี้เป็นไชเท้าครับ
ไชเท้าที่เคยปลูกรู้สึกว่าได้ประสบผลสำเร็จของเราแล้วนะ
ครับ
นี่เราก็ปลูกเข้าไปใหม่ในแปลงนี้ แปลงนี้เดิมก็คือสลัดเนาะ
ครับ
เราก็เติมอะไรเข้าไปบ้าง
อันนี้เติมถ่านฮะอันนี้ผมดูของอาจารย์กมลนะฮะตอนที่อาจารย์กมลโชว์รูปแปลงให้ดูอาจารย์จะใส่ถ่านเข้าไปเยอะเลยครับตอนนี้
เติมถ่าน
ถ่านเนี้ยเราแช่จุลินทรีย์เนี่ยจุลินทรีย์มันจะเดินเป็นราขาวเลยฮะ
นะฮะ
ดูโพรงครับ อันนี้แช่จุลินทรีย์มาแล้วครับเป็นจุลินทรีย์จาปวกครับที่เราใช้
นะฮะก็จะเป็นลาขาวๆอยู่ที่ข้าวถ่าน
ครับ
เข้าสู่เดิม
ก็
ปลูกกี่แถว
สูตรเดิมคือ3แถว
3แถวนะครับ
แล้วก็ใส่3เมล็ดเนี่ยฮะ
เมล็ด
3เมล็ดปุ๊บแล้วเดี๋ยวพองอกประมาณนี้เราก็จะมาเลือกดูต้นที่มันสมบูรณ์นะฮะ ให้เหลือ1ต้น1ต้นเลยครับ
นี่คือ
แต่นี้เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้แบบมันเป็นพันธุ์เบาเหมือนเดิมป่ะ
พันว่าเหมือนเดิมครับ
มันเดิมก็ประมาณสักกี่เดือน
ประมาณทัก60วันได้ครับ
60 วันเราก็จะได้อีก2 เดือนนะเนาะ
ครับ
เราจะมาดูผลตรงนี้เหมือนทั้งที่แล้วเราปลูกแปลงตรงนี้เนาะ
ครับ
อันนี้คือสลัดประมาณ
สลัดฮะ
อีก
อันนี้อยู่ประมาณ2อาทิตย์ครึ่งแล้วครับ
2 อาทิตย์
ครับ แต่ว่าสลัดช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ฤดูร้อนนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะโต
โทชานะ
ได้ในระดับหนึ่งฮะ แต่คอสอ่ะมันจะโตเร็วกว่าตัวอื่นนะ
ดูแล้วมันก็โอเคนะ
ครับ
ถ้าเราทำอย่างนี้มันก็ การจัดการดูแลก็จะง่ายก็รดน้ำวันละ
3ครั้งครับตอนนี้ฮะ
3 วันตอนหน้าร้อนนี่นะครับ
ครับ
3 ครั้งเช้า บ่ายเย็นเลยเนาะ
ครับ
ส่วนนั้นก็หอมก็กำลัง
หอม กำลังจะเดี๋ยวเอาออกครับเอาไปขยายพันธุ์ต่อ
เก็บเป็น
เก็บเป็นต้นนี่ไปเลยครับเป็นพันธุ์ครับ
พันเนาะ เก็บเป็นพันมันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อ
หอมเลยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็มาดูนะครับนี่แครอท
ก็ถือได้ในใจผมว่าก็คือมัน
มันยังโตได้อีก
น่าจะได้โตได้อีกอะแต่ว่าอันเนี้ยถือว่าเราทดลองผ่านแล้ว <laughs> มันไงผ่านแล้วฮะ
ผ่านอยู่แล้วยังตามเบบี้แล้วก็ปลูกได้แล้วถ้าอย่างนี้
แล้วก็เหลือว่า ใช่ฮะเหลือว่าแค่ว่าไปเน้นเรื่องของเมล็ดพันธุ์ให้มันเป็นคุณภาพอีกนิดนึง
หนึ่งเมล็ดพันธุ์สองอาหารของ
แล้วก็อาหารนะ เดี๋ยวเราต้องหาข้อมูลเรื่องว่าการไปบำรุงรากอะ
ต้นนี่
จะใช้ตัวอะไรเพื่อไปบำรุงรากครับ
อาหารลงหัวนะอาหารลงหัว เดี๋ยวเราต้องมา แต่เราอินทรีย์นะ
ใช่ฮะ
ถ้าเป็นทั่วไปก็ไปซื้อตลาดก็ไม่ยาก
แล้วถ้าเป็นเคมีก็คงอัดกันเต็มที่นะ
แต่ว่าเรานี่จะเน้นเรื่องสุขภาพเรื่องอาหารที่ปลอดภัยก็ เรื่องธรรมชาตินะครับนี่
ก็เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งคือ จากประสบการณ์อะที่พี่จรัญเมื่อตอนช่วงปีใหม่พี่จรัญส่งแครอทมาให้จากญี่ปุ่นเดินทางมาทางเรือฮะใช้เวลาประมาณ20 กว่าวันแครอทยังไม่เน่าฮะที่ทำด้วยอินทรีย์
นี่เนี่ยนะประเด็นหลัก
ครับ
เหมือนที่เรียกว่าผักต่างๆที่ใช้ปุ๋ยเคมีนะ
ครับ
ไปใส่ตู้แล้วใส่อะไรก็ไม่นานมันก็จะเน่าเพราะว่า
มันจะเน่า
อันนี้เราโดยธรรมชาติมันจะแข็งแกร่งนะฮะ
ครับ
อ้าวสำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง
ครับ